อาเจริญพรญาติโยมสาธุชนวัดน้อยกุดคล้าของเรา ได้จัดงานกฐินวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อย
อยู่ของเจ็ด
หกสิบเจ็ด อาตมาก็เพิ่งมาอยู่ได้ สองพรรษาสองปีนี้ ก็เป็นที่อบอุ่นญาติโยมก็ร่วมรวยช่วย ช่วยงานช่วยการ ได้ดีได้เรียบร้อยดูการจัดสถานที่ สวยงามก็ไปหลายที่หลายวัดก็ไม่ก็ไม่เคยเจอ
นั่นมาไม่
เวลามีงานมีการก็ ญาติโยมก็จะช่วยกันบอกต่อๆกันไปก็เป็นความอบอุ่นของ ของศรัทธาของสาธุชนที่ ยังใจบุญสุนทาน ศาสนาของเราจะรุ่งเรืองได้ก็ มีกฐินมีผ้าป่า ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้สร้างอะไรมากมาย ก็ เพียงแต่ให้พระสงฆ์อยู่ได้เพียงแต่ว่า ให้ญาติโยมได้พอได้ทำบุญทำทานแค่นั้น อนาคตต่อไปก็ว่าจะถมที่โยมที่ข้างล่างมัน เออมันน้ำมันไหลไหลลงนาเขา ไหลลงที่นาเขาอืม ทีนี้ดินเราเราเอามาถมเรื่อยมันก็ไหลลงไปเรื่อยไม่รู้จักเต็มไม่รู้จักพอสักที
ต้องสร้างกำแพงกันดินก่อน
อ่าทีนี้ไหลไปห้องห้องน้ำก็กำลังจะพัง เพราะว่าปีนี้ฝนฝนจะแรงเนาะ
แรงแบบนี้
ฝนแรงกว่าทุกปี น้ำก็ไหลลงไป หัวระฆังก็ ใกล้แล้วไอ้ก็ห้องน้ำก็ใกล้แล้ว เพราะแรงแรงดันน้ำมันสูง ก็จะทำรั้วแล้วก็ถมดินแหละที่ว่า มีประปาเสริมจากงานกฐินประจำปีปีนึงก็มีครั้งเดียว
อาทิตย์พอดีหยุดงานพอดี
ครับ นั้นก็ขอเจริญพรบอกบุญ สาธุชนที่ ทำบุญก็ขอให้มีความสำเร็จขอมีความปรารถนา สิ่งใดๆที่เราตั้งใจเอาไว้ จะเป็นบุญเล็กน้อยบาทสองบาทสิบยี่สิบบาทถ้าเรามีกำลังศรัทธามีความคิดมีปัญญา สิ่งที่เงินบาทสองบาทก็เป็นเงินหมื่นเงินล้านที่เราจะได้รับ อาตมาเคยไป ไปวัดหลวงพ่อคูณเนี่ยเขาไปอะไรกันยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ยังไม่ทำโน่มาไปตั้งไกล แต่ว่าสิ่งที่เขาปรารถนาเขาได้มากกว่ายี่สิบบาทสามสิบบาทโอ้ เราก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน ทดลองดูเอามันจะได้จริงไหมวะ เพียงไม่มีเงินนะเพียงแต่กลั่นวาจานอบน้อมศรัทธาครูบาอาจารย์ เราก็มีเงินหมื่นเงินแสนใช้เท่านั้นญาติโยม สาธุชนถ้าเรามีศรัทธาตั้งใจไว้แล้วจะเป็นเงินบาทเงินสิบเงินร้อย <coughs> ก็เป็นพลัง ในสิ่งที่เกื้อหนุนสิ่งที่เราจะพึงทำ ก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาจงทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
โอ
ประนุดนิ้วนมัสการ พระแก้วมิ่งอันสุวรรณสี วิสุทธิสง่าบารมี พระสุดสิริสุมังคล ประชาชนได้ลือเรื่องพระมิ่งเมืองโคราชต่างแส่ซองป้องเป่าประกาศไปทั่วราชธานี